คลิปวิดีโอไว้ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่อง ข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ ใน บทสุดท้ายเนาะบทสุดท้ายแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับความน่าเชื่อถือของข้อมูลใน ครั้งที่ 4 นะครับ ทีนี้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็คือนักเรียนสามารถใช้ซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูลนะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูลเนี่ยนักเรียนคิดว่า เป็นซอฟต์แวร์ประเภทไหนครับเป็นชื่อโปรแกรมว่าอะไรมีใครรู้ไหม ซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูลเนี่ยครับ มีใครรู้ไหมเอ่ย เนี่ยซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูลเนี่ย นักเรียนรู้จักซอฟต์แวร์ไหมครับ จำได้ไหมกาฟิลจำได้ไหมซอฟต์แวร์
จำไม่ได้ค่ะ
เวฟ
เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟัง ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ก็คือ โปรแกรมนะชุดโปรแกรมชุดคำสั่งที่
เรียนอยู่
อยู่ภายในเครื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะมีซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ให้นักเรียนจำง่ายๆอย่างนี้ฮาร์ดแวร์ก็คือสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้สัมผัสได้นะครับ ฮาร์ดแวร์นะเพียงพวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นฮาร์ดแวร์ส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นชุดโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint Google Chrome อะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในเครื่องนะครับพวกนั้นเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์นะครับ
แล้ว YouTube อะไรแบบนี้เหรอคะครู
YouTube ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับเป็นซอฟต์แวร์นะครับที่อยู่ในเครื่องในเครื่องนะทั้งอยู่ในโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยที่อยู่ข้างในพวกเนี้ยนะครับเป็นซอฟต์แวร์ นะ
อะไรที่เป็นแอปก็แปลว่าซอฟต์แวร์เหรอคะ
ใช่ครับเป็น ซอฟต์แวร์ที่เขียนขึ้นมาใช้นะครับเขาเรียกนะครับ ทีนี้ซอฟต์แวร์ในการนำเสนอข้อมูลวันนี้นะครับเราจะเลือกใช้โปรแกรม Microsoft อะไรเอ่ย Microsoft อะไร
Microsoft Word
ไม่ใช่ Microsoft อะไรMicrosoft อะไรเอ่ย
แบบ
<laughs> นะครับโปรแกรมที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ นะครับโปรแกรมที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับโปรแกรม Microsoft PowerPoint เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเรื่องของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับ ในการนะครับประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ เราเวลาเราสืบค้นข้อมูลเนี่ย ด้วยตัวเราเองนะครับอย่างเช่นครูให้นักเรียนไปหาข่าวนี้มานำเสนอให้คุณครูฟังนะครับ วิธีการนะครับวิธีการง่ายๆนะครับจากหนังสือ นะครับจากหนังสือเนี่ยพวกนี้น่าเชื่อถือแน่นอนนะครับในหนังสือที่มีการตีพิมพ์ วารสารนะครับที่อยู่ในห้องสมุดนะครับหรือหนังสือพิมพ์นะครับถ้าสมมุติว่าคุณครูให้นักเรียนไปตามข่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะครับแล้วเราก็นะครับจากแหล่งพวกนี้เราเชื่อถือได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามีการตีพิมพ์แล้วก็ มีคนอ้างอิงด้วยว่าเขาเป็นคนทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จากการสืบค้นข้อมูลของนักเรียนเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับการสืบค้นด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ จากค้นหาเองก็คือค้นหาจากห้องสมุดจากวารสารจากหนังสือจากอะไรพวกนี้ทีเนี้ยมาดูการสืบค้นด้วยคอมพิวเตอร์นะครับการสืบค้นด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ พิจารณานะครับข้อมูลที่ได้นะครับว่า เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือไม่นะครับอย่างเช่นนะ เราหาข้อมูลในเรื่องของ การกิน การดื่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว เป็นโรคอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ทีนี้นักเรียนพิมพ์เข้าไปใน Google นะนักเรียนจะหาข้อมูลพวกนี้นะครับทีนี้เวลาอ้างอิงน่ะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินนะครับที่คุณครูบอกก็คือเขาจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นอย.เนาะ สำนักอาหารและยาหรือถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพที่เป็น สุขภาพของเราอ่ะเป็นโรคเป็นนั่นเป็นนี่เป็นมะเร็งเป็นนั่นเป็นนี่มันก็ต้องเป็นพวกโรงพยาบาลนะเป็นคนให้ข้อมูลนะครับในเว็บ Google นะครับในที่เราพิมพ์ค้นหานะครับก็จะเป็น อาจจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชอะไรอย่างนี้นะครับ หรือจะเป็นเกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือได้เนาะนะครับ หรือนะครับจะเป็นหนังสือทั่วไปนะครับวารสารนิตยสารนะครับ หรือข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะครับแบบใดแบบหนึ่ง นะครับเราสามารถประเมินได้เนาะตอนนี้ว่าข้อมูลแบบไหนที่เราควรเชื่อถือนะครับ ทีนี้นะครับการพิจารณานะอย่างที่คุณครูบอกไปนะครับเราก็ต้องพิจารณาว่าใครเป็นผู้เขียนในเรื่องนั้นอย่างเช่นหาเรื่องมะเร็งในตับนะครับเพราะฉะนั้น คนที่เขียนเรื่องนี้ที่นักเรียนควรเชื่อถือได้ก็ต้องเป็นหมอเป็นแพทย์เนาะนะครับโดยคนเขียนเรื่องนี้โดยเป็นนายแพทย์นั้นนายแพทย์นี้ นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มาดูนะครับก็ต้องข้อมูลที่เราหานะครับก็ต้องมีความทันสมัยของข้อมูลนะครับเราก็ต้องดูวันเดือนปีของข้อมูลที่ถูกเผยแพร่นะครับอันนี้สำคัญนะครับ เวลาเราหาอะไรนะเราก็ต้องหาข้อมูลที่มันเป็นปัจจุบันใช่ไหมนักเรียนนะครับหาข้อมูลที่มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับอย่างเช่นเราจะหาเรื่องน้ำท่วมประเทศไทยนะครับตอนนี้ในเวลานี้นะครับเราก็ต้องพิมพ์หาแล้วก็เปิดเข้าไปดูในเว็บว่าเว็บไหนน่ะ มันเป็นข้อมูลปัจจุบันนะครับอย่างเช่นไทยรัฐเนาะอาจจะเป็นเว็บไซต์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็เข้าไปดูว่า ข้อมูลเนี้ยมันเผยแพร่วันไหนเวลาไหนนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ปัจจุบันเนี้ยเขาจะมีบอกว่าเขาโพสต์วันไหนนะครับโพสต์ข้อมูลเนี้ยวันไหนเวลาไหนกี่โมงมีหมดเลยแล้วก็ใครเป็นคนโพสต์นะครับอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นความ น่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ ทีนี้นะครับ โปรแกรมนะครับโปรแกรมที่เราจะนำมาเสนอข้อมูลนะครับจัดทำการนำเสนอข้อมูลนะครับด้วยโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับสัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นตัว P ตัว P สีอะไรครับ นี่สีส้มนะครับ
แดง
นะครับ โปรแกรมที่เราจะเรียนนะครับในวันนี้ก็คือโปรแกรม PowerPoint นะครับตัว P สีส้มจำไว้นะครับชื่อของมันนะครับก็คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint เขียนแบบนี้นะ PowerPoint นะครับไอคอนก็คือสัญลักษณ์ที่อยู่ในหน้าจอเนี่ยตัวเนี้ยตัว P สีส้มนะครับPowerPoint นะครับเป็นโปรแกรมในตระกูล Microsoft นะครับซึ่งปัจจุบันนะปัจจุบันที่นิยมใช้มากที่สุดก็เป็นPowerPoint 2019 นะครับปี 2019 นะ เวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ยังไม่ได้เขียนขึ้นมานะครับเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นปี 2019 ที่เขาใช้กันนะครับ ทีนี้มาดูส่วนต่างๆของโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คุณครูจะเปิดให้นักเรียนดูเลยนะครับ เห็นนะน่าจะเห็นนะ ส่วนต่างๆของโปรแกรมนะครับ ส่วนต่างๆของโปรแกรมนะครับพอเราเปิดเข้ามาใน PowerPoint นะครับเราดับเบิลคลิกที่ไอคอนตัว P สีส้มเข้ามาปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ มาอยู่ในหน้านี้นะครับงานนำเสนอเปล่าก็คลิกไป นะครับ ทีนี้ในด้านบนนะครับในด้านบน ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย
หน้าจอของคุณครูมันไม่ขยับ
ไม่ขยับใช่ไหม
อืม เมาส์มันอยู่ยังอยู่ที่เดิม
ได้แล้ว
ครูซูมให้ไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเห็นที่พิมพ์ไหม น่าจะเห็นนะ
ไหน ครั้งนี้หนูไม่เห็นเมาส์แล้ว
หนูไม่เห็นนั้นเลยค่ะ หนูไม่
ครั้งนี้หนูไม่เห็นเมาส์ เห็นทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นเมาส์
ไม่เห็นนะ
ครับมันมีอันใหม่ที่มันเป็น ตัวอักษรมีเงาใช่ไหมครับ ตัวมาใหม่
ใช่ นะครับ อย่างที่เราได้ศึกษาไปแล้วเนาะในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ผมเห็น ที่ผมเรียนกับครูครับ
พอเข้ามาใน
ที่ผมเรียนกับครู
โปรแกรมนะครับพอเข้ามาในโปรแกรมนะ นะครับชุดโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะถ้าเรากดตัว B นะครับตัว B ตรงเนี้ย นะครับเรามาอยู่ในคำว่าโฟลเดอร์ไอ เมนูที่อยู่ด้านบนนะครับมันจะมีเมนูคำว่าไฟล์หน้าแรกแทรก นะครับวาดออกแบบการเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหวนะครับทีนี้ เวลาที่ เราจะเปลี่ยนนะครับเราจะเปลี่ยนตัวหนังสือแบบนี้นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนให้เราคลุมตัวหนังสือก่อนนะครับเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนตัวหนังสือให้มันมีเงาแล้วก็กดที่ตัว S นะครับตัวหนังสือก็จะมีเงาขึ้นเห็นไหม เรากดให้มันมีตัวขีดเส้นใต้นะครับเหมือนโปรแกรม Microsoft Word ที่นักเรียนเคยเรียนมาเลยนะครับ ก็ตัวขีดเส้นใต้ก็กดตัว U นะครับมันก็จะขีดเส้นใต้เห็นไหม นะครับถ้าเรากดตัว I
I คือตัวเฉียง
มันก็จะเอียงนะครับ
B คือตัวหนา
ตัวเอียงแล้วก็ B ก็คือตัวหนา
ใช่ไหมคะครู
แค่นี้เองนะครับเหมือนกันกับโปรแกรม Microsoft Word เลยนักเรียนนะครับถ้านักเรียนใช้ Word เป็นนะ PowerPoint นักเรียนก็ใช้ไม่ยากนะครับ ทีนี้ข้อดีของ PowerPoint ที่ เขานำมาเสนอนะครับก็คือมันสามารถมีลูกเล่นต่างๆมีลูกเล่นต่างๆเยอะมากนะครับ อย่างเช่นคุณครูจะแทรกรูปภาพเข้ามาคุณครูไปที่ เมนูคำว่าแทรกนะแทรก รูปภาพแล้วก็เลือกรูปภาพจากอุปกรณ์นี้นะครับรูปภาพมีเยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คุณครูก็จะเอารูปของตัวเองนะครับมาปั๊บมาแทรกเข้ามานะครับสวัสดีครับแบบนี้
ไม่ขยเนาะไม่เห็นภาพคุณครู
เห็นไหมครับ มีใครเห็นไหมเอ่ย
ครูขาของหนูก็ไม่เห็นเลยค่ะ
หนูไม่เห็นภาพคุณครู
ก็ไม่
ไม่
อะแต่ว่า
เห็นค่ะ เห็นนะครู
เห็นหรือยัง
ไม่เห็น
ยังไม่เห็น
ปีที่
ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นครับ
โอเคไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเรานำเสนอนะเราก็ต้องจัดรูปภาพกับข้อความให้มันสอดคล้องกันนะครับสอดคล้องกันกับเรื่องที่นำเสนออย่างเช่นคุณครูให้นักเรียนทำเรื่อง สถานที่ท่องเที่ยวใน
รีวิวตัวเอง
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนักเรียนก็ไปหารูปของสถานที่ท่องเที่ยวนั้นแล้วก็เขียนชื่อหัวข้อแล้วก็คำอธิบายนะครับข้างล่างว่าเป็นยังไงทีนี้เราจะทำยังไงให้นะครับให้ ข้อความดังกล่าวนะครับหรือข้อมูลที่เรานำมาเนี่ยมันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ไปที่
ต้องมีลูกเล่น
ต้องมีลูกเล่นถูกต้องนะครับการเปลี่ยนนะครับเราไปคลิกที่การเปลี่ยนนะ มันก็จะเป็น เราสามารถเลือกได้ว่า ให้ภาพมันเลื่อนไปทางไหน นักเรียนเห็นไหมครับ เห็นที่คุณครูทำไหมเนี่ย
ไม่เห็นแล้วค่ะ
เห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
แสดงว่า มันยังไม่นะเดี๋ยวครูขออนุญาต แชร์ใหม่นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์ใหม่เนาะ Sound Optimize แชร์
ครูคะทำไมหัวหนูมันกลับด้าน เห็นแล้ว
นักเรียน เห็นหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราได้มาแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็นะครับมาเปลี่ยนคลิกเปลี่ยนได้นะครับอยากให้ ภาพของเรานะครับมันมีลักษณะแบบไหน นะครับ นักเรียนว่ามันดีขึ้นไหมเนี่ย น่าสนใจขึ้นเนาะนะครับ หรือเลื่อนเข้าแบบนี้นะครับแบบนี้หรือแยก แบบนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะ น่าจะเห็นเนาะ
เห็นค่ะ
ทีนี้การเคลื่อนไหวของรูปนะคุณครูอยากให้รูปมันเคลื่อนไหวเข้ายังไงนะครับ ปั๊บ ลอยเข้าแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ตัวไหนมันเลือกก่อนหรือหลังนะครับ คุณครูก็เลือกไปก่อน นะครับแล้วก็เลือกตัวเลือกได้เยอะมาก ชึบ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะลองเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะกดเล่นให้
ทำไมคุณครูมีเมาส์สองอันคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
มันตามติดตุด
เห็นไหมครับ
เห็นแต่ภาพสีขาว เห็นแล้ว
ใช่เห็นภาพสีขาว
ปั๊บนี่
เห็นแล้วค่ะครูเห็นแล้ว
โอเค มันก็น่าสนใจขึ้นทีนี้ในเนี้ยมันสามารถใส่รูปใส่เสียงใส่อะไรก็ได้เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนเดี๋ยวคุณครูจะสอนให้นักเรียนทำเรื่องพวกนี้กันนะครับในภาคเรียนที่2ก็น่าจะมานะครับตอนนี้ห้องคอมพิวเตอร์
ค่ะ คุณครูคะ
ครับ
ครูคะทำแอปนี้ได้แค่แอปเดียวเหรอ
อันนี้เป็นการเรียนของเรานะเป็นการเรียนของเราเราต้องได้เรียนใน โปรแกรมนี้นะครับ PowerPoint
แล้วแอปนี้สามารถใช้ในโทรศัพท์ได้ไหมคะ
มีครับมีในโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่น่าจะเป็นมือถือที่มันน่าจะแรงหน่อยนะครับสเปคดีๆหน่อยนะ มีครับมีใน iPad มีอะไรมีหมดเลย นะครับในตระกูล Microsoft
iPad หนูมีค่ะ
นะครับมีโปรแกรมนี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะได้ทำเป็นชิ้นงานส่งคุณครูนะครับถ้าเราได้มาเรียนเนาะแต่ตอนนี้เราก็รู้พื้นฐานของมันไปก่อนว่า มันทำอะไรบ้างนะครับ สามารถแทรกรูปได้เปลี่ยนข้อความให้มันกระพริบได้ นะครับทำให้สิ่งต่างๆทั้งหมดในเนี้ยมันเคลื่อนไหวได้นะนักเรียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของโปรแกรม
ว่า
Microsoft PowerPoint หรือชื่อของมันก็คือ โปรแกรมเพื่อการนำเสนอนะครับ ชื่อภาษาไทยนะที่แปลให้ก็คือโปรแกรมเพื่อการนำเสนอนะโปรแกรม Microsoft Word นะครับโปรแกรม Microsoft Word ที่เราเรียนไปนะครับชื่อของมันก็คือ โปรแกรม ประมวลอะไรนะครับ ใครจำได้ ใครจำได้ โปรแกรมอะไร ประมวล นวพรจำได้ไหม โอ้ยนฤพรไหมนฤพร จำได้ไหม
ป้าม่วนพอแล้วค่ะ
โ
จำไม่ได้ค่ะครู
ปรแกรมเพื่อการประมวลผลคำนะครับโปรแกรมประมวลผลคำก็คือโปรแกรม Microsoft Word โปรแกรม Microsoft PowerPoint ก็คือโปรแกรมเพื่อ การนำเสนอ โปรแกรม Microsoft Excel นะครับExcel เนี่ยจะเป็นตัวสีอะไรนะ ตัว X สี อะไรสีอะไรจำได้ไหม Excel
สีน้ำตาลเหรอ
สีเขียว
ไม่ตอนนั้นมันเห็นมันเหมือนเป็นสีน้ำตาล
นะครับอันนี้ก็จะเป็น
ในคอมก็มีนะ
เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาต share screen อีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะจบ นะครับทีนี้นะก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะ <laughs> จริงๆมันจะต้องเป็นงานกลุ่มนะนักเรียนแต่ตอนนี้เราไม่ต้องทำนะครับสิ่งที่เราต้องหามาก็คือ
งานกลุ่ม
เรื่องชื่อเรื่องนะครับเนื้อหา แล้วก็แหล่งข้อมูลอ้างอิงนะ คุณครูจะให้นักเรียนหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ให้ลงมือทำนะ ทีนี้มาดูนะครับ แบบฝึกหัดนะครับเรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับ จากโพสต์ดังกล่าวให้นักเรียนพิจารณา พฤติกรรมของบุคคลต่อไปนี้แล้ววงกลม ล้อมรอบพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับให้เราวงกลม สองคำนี้นะครับ พฤติกรรมนี้นะครับมีคนคนหนึ่งนะครับ ใช้ Facebook นะครับใช้ Facebook ตัวนี้นะครับ ชื่อว่าสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ โพสต์ว่ามหัศจรรย์สมุนไพรไทยมะนาว ดับกระหายชุ่มคอคลายร้อน นะครับมะนาวนะครับสามารถดับกระหายชุ่มคอแล้วก็คลายร้อนได้ ทีนี้ นะครับ เรามาดูความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะเราจะมาประเมินนะครับ หนูนากดแชร์ทันที นักเรียนว่ามีความเหมาะสมไหมครับ ฮัลโหล
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะเพราะว่าถ้า
หนู
ไม่
สมมติว่าถ้าเรายังไม่ได้ตรวจสอบให้ดีๆแล้วไปแชร์มั่วซั่วมันก็จะเกิด
โอเคนะครับหนูนากดแชร์ทันทีก็คือไม่เหมาะสมนะครับ
อันนั้น
เฟรมดื่มมะนาวแทนการดื่มน้ำสะอาด เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมค่ะ ไม่เหมาะสมค่ะ
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
เพราะว่าเราจะต้องไปศึกษาก่อนว่าถ้าว่า
ไม่ ค่ะ
ไม่เหมาะสม
มันจริงหรือไม่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ศึกษาแล้วมันไม่จริงมันอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเราได้
โอเคนะครับโอเคต่อไปข้าวหอม นำข้อมูลไปปรึกษาพ่อก่อนที่จะเชื่อ เหมาะสมไหมครับ
เหมาะสมค่ะ
เหมาะสมค่ะ
เหมาะสมนะ
เหมาะสมครับ
เหมาะสมนะครับ
เพราะเราปรึกษาคนที่มีความรู้
นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนมาดูกันนะครับข้าวฟ่าง นำข้อมูลไปบอกญาติให้รับประทานมะนาวมากๆนะครับ
ไม่เหมาะสมค่ะ
ไม่เหมาะสมค่ะ
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะสม
ค่ะ
ลีโอหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นๆ หาข้อมูลเพิ่มเติม
เหมาะสม
เหมาะสมไหมครับ
ผมก็เหมาะสม
เหมาะสมค่ะ
เหมาะสม
เหมาะสมนะครับหาข้อมูลมาอ้างอิงเนาะว่ามะนาวเนี่ยมันจริงไหมนะครับ ไทเกอร์ ยังไม่ปักใจเชื่อรอดูข้อมูลอื่นๆเหมาะสมไหมครับ
เหมาะสมครับผม โมชุม
เหมาะสมนะครับเหมาะสม
อะไร
เหมาะสม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อไป พร้อมรบนะเด็กชายพร้อมรบเนี่ย
ใครที่ของลบ
ค้นหาสรรพคุณของมะนาวจากเว็บไซต์เพื่อความแน่ใจเหมาะสมไหมครับ
เหมาะสมครับเหมาะสม
เหมาะสม
ผมค่ะ
คุณ พิมพ์ใส่กระดาษ ไปติดป้ายประกาศหน้าอาคารเรียน เหมาะสมไหมครับ
ไม่เหมาะสม
ไม่เหมาะสมค่ะ
ไม่สม ไม่
ไม่เหมาะสมนะครับ มะนาว สอบถามคุณครูก่อนแชร์ข้อมูลเหมาะสมไหมครับ
มะนาวกินมะนาว
เหมาะสม
มาก สม เหมาะ
เหมาะสมนะครับเชอรี่พิสูจน์ด้วยการไปเก็บมะนาวมารับประทานทันทีเหมาะสมไหมครับ
ไม่เหมาะสม
เหมาะสมครับ
ไม่ ไม่
โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูเฉลยกันนะครับเรามาดูเฉลยกันนะครับ
มะนาวกินมะนาว เอามะนาว
มาดูในข้อแรกนะครับในข้อแรก หนูนากดแชร์ทันทีอันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะ นักเรียนก็น่าจะตอบถูกกันทุกคนนะครับเฟรมดื่มน้ำมะนาวแทนการดื่มน้ำสะอาดไม่เหมาะสมนะครับ ข้าวหอมนำข้อมูลไปปรึกษาพ่อก่อนนะครับโอเคถูกต้องนะครับให้ เราถาม คนที่มีความรู้นะครับ โอเคต่อไปนะครับข้าวฟ่างนำข้อมูลไปบอกญาติให้รับประทาน มะนาวมากๆนะครับไม่เหมาะสมนะ ลีโอหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งอื่นเหมาะสมไทเกอร์นะครับยังไม่ปักใจเชื่อรอดูข้อมูลอื่นเหมาะสมนะครับโอเคพร้อมรบค้นหาจากความแน่ใจเหมาะสมนะครับ อันนี้ไปปิดป้ายประกาศหน้าอาคารเรียนก็ไม่เหมาะสมโอเคแสดงว่า มะนาว สอบถามคุณครูก่อนแชร์ข้อมูลนะครับถูกต้องนะครับเชอรี่พิสูจน์ด้วยการเก็บมะนาวมาทีไม่เหมาะสมนะครับโอเคแสดงว่าเราทำถูกทุกข้อเลยนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับปรบมือด้วย
เย้ เย้เย้เย้
เย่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  สรุปได้ว่านะครับสรุปได้ว่าการเลือกใช้ข้อมูลควรเลือกจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือโดยพิจารณาจากองค์ประกอบต่างๆเช่น URL ชื่อผู้เขียนวันที่เผยแพร่ข้อมูลแล้วก็แหล่งที่มาของข้อมูลนะครับก็
เปิดไมค์อยู่
จบลงแล้วนะครับ จบลงแล้วนะจบลงแล้วในการเรียนการสอนของวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาฟังเนาะ น่าจะได้ความรู้ไปเยอะแหละวันนี้นะครับในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงนะเจอข้อมูลแบบเนี้ยเราจะมีการจัดการยังไงเราจะเชื่อเลยไหมอย่างนี้นะครับคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะครับใช้นะความคิดของตัวเองคิดได้นะคิดได้นะไปเจอข้อมูลที่แชร์ใน Facebook แบบเนี้ยให้เชื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างเช่น ดื่มน้ำขิง ต้านโควิดอย่างนี้นะครับนักเรียนก็ ให้หาข้อมูลเองนะครับให้เรา
ครูคะหนูเคยได้ยินค่ะ อันนี้หนูเคยได้ยิน
นะครับให้เราหาข้อมูลเอง
กินประจ
นะครับคุณครู
มนต์ไล่น้ำท่วม
ทีหลัง
หนูว่ามันดู
เราสามารถ
และก็อีกอันหนึ่งค่ะครูสวดมนต์ไล่น้ำท่วม
<laughs> สวดมนต์ไล่น้ำท่วมนะครับให้นักเรียนพิจารณาเอาเองเนาะนะครับ เรามีความคิดกันทุกคนนะครับคุณครูจะไม่บอกว่ามันผิดหรือว่ามันถูกนะครับแต่เรานะครับเราโตแล้วเนาะนะครับเราสิ่งที่เราเรียนไปในวันนี้นะครับความรู้ของคนเราก็เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะเราดูข่าวเนี้ยเราจะเชื่อดีไหมหรือเราจะทำยังไงนะครับให้นักเรียนหาข้อมูลต่อในโลกออนไลน์ในสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ เป็นการ เป็นยังไงนักเรียนเป็นการคิดของตัวเองนะถ้าเราไม่แน่ใจให้ถามคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันนะครับนักเรียนที่ปิดกล้องไปนะครับ เดี๋ยวให้เปิดกล้องให้ดูด้วยนะครับ อัญชิสาพานุพงศ์ธนพลนะครับ โอเค มาแล้ว อัญชิสาไปไหนเอ่ยอัญชิสา
ไม่ใช่ออกแล้วเหรอครู
ยังไงยังอยู่แต่เขาไม่เปิดกล้อง
เขาแอบเล่น TikTok เหรอคะครู
น่าจะใช่นะน่าจะใช่ อัญชิสาไปเล่น TikTok แน่เลย เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน ทำ แบบสอบถามแบบทดสอบที่เรียนวันนี้นะครับ10ข้อส่งไปทีหลังนะน่าจะประมาณบ่ายนะครับนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนก็เข้าทำด้วยนะครับง่ายๆนะขอชื่นชมคนที่ทำคะแนนได้เต็มแล้วก็ได้เกือบเต็มนะครับ8 9 10แสดงว่าเราเก่งแล้วแหละ อยู่ในช่วงคะแนน8คะแนน9 10คะแนนอย่างนี้นะครับก็ถือว่ามีความตั้งใจทำนะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนที่นะตั้งใจเรียนด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันนะครับอัญชิสาไม่มาไม่เป็นไร วันนี้เอาท่าไหนดีเอ่ย
แล้วแต่ครู
หนูไม่มีที่ตั้ง
เอาท่ากาฟิลแล้วกันเห็นไหมเห็นท่ากาฟิลไหม
เอาท่า ไม่ครูเอาท่าโปรไฟล์ของไอเดีย
เอาท่ากาฟิลสิท่ากาฟิลกาฟิลกับแก๊ก
ถ้าโปรไฟล์หนูยังไง อย่างนี้เหรอ
งี้เหรอ
แบบเนี้ยไอเดียทำแบบเนี้ย
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนนะคะครูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อน
เอางี้กาฟิลเก๊กรอแล้วกาฟิลเก๊กรอแล้วนะครับเอางี้อย่างงี้เห็นครูไหม นะครับ หนึ่งไอ้วริยาไปไหนแล้วน่ะ
เขาไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์
เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนสิ
ทำอย่างนี้
ใจเย็นๆ
ทำอย่างนี้ค่ะ
วริยามาแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
ผู้เขอพี่หนูอยู่ป.4 เหรอ
อะไรนะ โอเคเรียบร้อยแล้ว
อยู่ม .2 สมองป.4 ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ใครเป็นหัวหน้าห้อง
ค่ะ
ให้พานุพงศ์
อื้อเลย เออให้มันเอื้อดีแล้ว
เป็นหัวหน้าห้องแล้วกัน ไอ้นายอะไรเนี่ย
เออเออ
เสือทองเนี่ยนายเสือทองเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย
คนเมืองเป็นบ่อยมาก
เซนแล้วก็
นายเซนให้นายเซนเป็นหัวหน้านายเซนเป็นหัวหน้าบอกทำความเคารพครับ
เป็นอีกแล้ว
ป.2สมองป.4
นายเซนเพื่อนเปิดไมค์ด้วยครับนายเซนเปิดไมค์ด้วย
หมดแล้ว คุณครู
ขอบ
ขอบ
คุณค่ะ
คุณค่ะ คุณ
ขอบคุณนักเรียนทุกคนครับบ๊ายบายเจอกัน
หนูไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนนะคะคุณครู
เปิดภาคเรียนครับบ๊ายบาย